สวัสดีครับคุณผู้ชมรับชมทันข่าวเบรกพิเศษประจำประจำวันนี้ครับ กองทัพบกปฏิเสธข่าวปลอมยืนหยัดยึดหลักสากลในการตอบโต้กับกัมพูชา กองทัพบกปฏิเสธข่าวบิดเบือนจากสื่อกัมพูชาที่กล่าวหาใช้ เอฟ สิบหก โจมตีพลเรือนโดยยืนยันว่าไทยใช้กำลังเฉพาะเป้าหมายทางทหารยึดหลักการป้องกันตนเองและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัดครับโดยกองทัพบกได้ระบุว่ากัมพูชาใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์โดยตั้งฐานยิงอาวุธหนักในพื้นที่ชุมชนซึ่งเป็นการละเมิดหลักมนุษยธรรมร้ายแรงแต่อย่างไรก็ตามครับไทยหลีกเลี่ยงการโจมตีเป้าหมายที่เสี่ยงต่อผลกระทบต่อพลเรือนและยึดหลักการตัดสินใจด้วยเหตุผลพร้อมทั้งระบุว่าระบบอาวุธไทยแม่นยำต่างจากจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาที่ควบคุมไม่ได้กองทัพบกยืนยันปกป้องอธิปไตยและพี่น้องประชาชนอย่างสง่างามโดยยึดมั่นในหลักสากล ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสองสรุปสถานการณ์ตามที่เกิดสถานการณ์สู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่สี่จังหวัดจิตอาสาพระราชทานก็ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอำนวยความสะดวกประชาชนในศูนย์พักพิงชั่วคราวในพื้นที่สี่จังหวัดและช่วยขนย้ายสิ่งของรวมทั้งใช้ในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนให้ได้รับทราบครับพร้อมจัดตั้งโรงครัวพระราชทานรถครัวสนามแจกจ่ายให้กับประชาชนรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทางทหารและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เข้าให้การช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนโดยยังคงให้การช่วยเหลือต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ขณะที่ตำรวจสอบสวนกลางร่วมบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาที่สภากาชาดไทยครับนำโดยพลตำรวจตรีพัฒนศักดิ์บุปผาสุวรรณผู้บังคับการตำรวจปคบนำเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดเข้าร่วมบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งการบริจาคโลหิตในครั้งนี้ครับไม่ใช่เพียงแค่การช่วยชีวิตผู้บาดเจ็บในสถานการณ์เฉพาะหน้าเท่านั้นแต่ยังเป็นการเตรียมความพร้อม โลหิตสำรองในกรณีที่สถานการณ์อาจยืดเยื้อหรือทวีความรุนแรงขึ้นในอนาคต ศูนย์ปฏิบัติการกระจายข่าวสารและรับเรื่องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในสถานการณ์ชายแดนและอุทกภัยของททบห้าครับขอความร่วมมือสื่อต่างๆทุกแพลตฟอร์มที่ต้องการตรวจสอบความถูกต้องของข่าวสามารถติดต่อเข้ามาตรวจสอบได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง หก เก้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า สอง เก้า และยังสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ และ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า แปด สาม เก้า สาม เพราะทางททบของเราครับได้ประสานการปฏิบัติโดยตรงกับสำนักงานเลขานุการกองทัพบกคณะทำงานสื่อสารองค์กรของกองทัพบกและศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่สองเพราะฉะนั้นครับจะต้องเป็นข่าวสารที่ถูกต้องครบครันและไม่ขัดขวางต่อปฏิบัติการทางทหารครับ ทางนี้ครับขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนและก็ทุกแพลตฟอร์มหน่วยงานและภาคประชาชนนะครับงดนำเสนอข่าวสารที่ส่งผลกระทบต่อขวัญและกำลังใจของประชาชนและทหารที่กำลังปฏิบัติหน้าที่เพื่ออนาคตของชาติครับเพื่อความเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวของคนในชาติรับชมทันข่าวครั้งต่อไป สิบห้านาฬิกาสำหรับช่วงนี้สวัสดีครับ